ครับพี่น้องครับ วันนี้จะเลี้ยงเมืองดังกล้วยน้ำ วันนี้ควายเข้าขาดครับพี่น้อง แล้วอีได้มาสนเข้าควายตัวบัดนี้ สนเข้าควายพี่น้องเอ้ย สนเข้าควาย สนเข้าควายด้วยเชือกตัวนี้ครับพี่น้อง ลองว่าสิเฮ็ดจังได๋ สิเฮ็ดง่ายบ่ นี่ครับ โอเค ยังครับพี่น้อง บ่ยาก บ่ยาก แก่เยอะแยะแล้ว แม่หมูอ้วนผม ครับพี่น้อง เข้าขาดเฮ็ดง่ายครับพี่น้อง มันเป็นเข้าขาดซื่อๆ เป็นเข้าขาดซื่อ มันเลยเฮ็ดบ่ยากปานใดนะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วในส่วนนี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอา โอเคครับพี่น้อง สนเข้า สนเข้า